คลิปนี้จะเป็นคลิป DIY อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมแบบมือถือใส่ถ่านได้นะฮะ ก็ตัวนี้จะใช้ถ่านแบบ 18650 นะครับ ถ่านแบบยาวๆอย่างนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกขอเท้าความก่อนคือว่าตัวนี้เจ้าของเขา ใช้มาอยู่ ก็ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับนี่เปิดหมุนหมุนได้เร่งความเร็วได้นะฮะ นี่ ตัวนี้ เจ้าของเขาบอกว่าเวลาถ่านมันเสียเนี่ยเขาต้องซื้อถ่านใหม่ เขาไม่อยากจะซื้อนะครับ เพราะว่าราคา ถ่าน 18650 เนี่ยราคาก็เอาเรื่องอยู่ ของดีๆก็เป็นร้อยอยู่นะครับ แล้วก็มันสามารถตัวนี้มันสามารถเสียบ ตัวสาย USB ตัวนี้ตัวเล็กๆเลยครับ อันนี้ Micro USB นี่ใช้หัวอย่างนี้เสียบนะ ก็สามารถเดิมทีสามารถเสียบได้ แต่ตอนนี้ ตรงขั้วตรงนี้มันหลวมนะครับขั้วสาย USB ตรงนี้มันหลวม เจ้าของเขาก็เลยบอกว่าปรึกษาหาวิธีตัวไหนที่จะสามารถ เอา USB เนี่ยต่อเข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีขั้วสายนะ ทีแรกก็กะว่าจะตัดตัวนี้ก็เสียดาย แล้วก็ผมก็เลยมีไอเดียที่ว่าเดี๋ยวเราจะดัดแปลงใช้สายเมาส์นะครับ สายเมาส์ตัวนี้ตัวนี้ยาวประมาณเมตรกว่า เราจะเอาเมาส์เสียตัวนี้คลิกมันเสียนะครับ ก็เอามาใช้แทน แล้วก็ตัดสายแล้วก็ เอาเฉพาะขั้วบวกกับขั้วลบเข้าไปเสียบตรงนี้แทนนะฮะ คือเจ้าของเขาจะไม่เคลื่อนย้ายละ ต่อไปก็จะเป็นการเสียบ ที่โต๊ะทำงานเลย แล้วก็เอาไปเป่ากับคอมพิวเตอร์ เป่ากับโน้ตบุ๊กเนี่ยฮะ ตัวนี้ ถ้าใช้สายที่เป็นไมโคร USB ตัวนี้ ซึ่งเป็นสายชาร์จของมันเนี่ย มันสั้น มันยาวไม่ถึงเมตรนะฮะ ก็เวลาเอาไปใช้เนี่ยมันอาจจะไม่สะดวก เวลาเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมา ย้ายจากตำแหน่งซ้ายไปขวาเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน มันยาวเมตรกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้สายเมาส์ตัวนี้เส้นไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องแกะตัวนี้ออกมาดูก่อน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเมาส์แต่ละตัวเนี่ยสายสีไหนเป็นสีไหนนะครับ ก็เท่าที่ไปหาในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าสายสีแดงคือบวกสายสีดำคือลบนะ ก็จะเป็นสายขอบนะขอบข้างนึงเป็นบวกขอบข้างนึงก็จะเป็นลบ แต่ว่าพอแกะมาดูตัวนี้กลับว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ จะสังเกตได้ว่าอันนี้มีสายสีขาว ที่ขอบนะครับ เขียวส้มแล้วก็น้ำเงิน ต่างจากที่เห็นในอินเทอร์เน็ตก็คือว่าเขาบอกว่ามีแดงกับดำนะทีนี้ก็จะพึ่งไม่ได้ละ เดี๋ยวเราจะมาวัดหาสายบวกสายลบก็เท่าที่ดูสัญลักษณ์เมาส์แต่ละตัวก็น่าจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ อย่างตัวนี้นี่มี V น่าจะย่อมาจากตัวโวลต์ก็คือตัวแรงดันแล้วก็มีตัว ground ถ้าสันนิษฐานไม่ผิดสีขาวคือบวกนะครับ สีน้ำเงินคือลบ เดี๋ยวตัดแล้วก็เสียบลองวัดกันเลย ตัวนี้ผมตัดออกมาจากตัวเมาส์แล้วนะครับ แล้วก็สายที่เราไม่ใช้ตามที่เราดูเมื่อกี้ก็คือว่าสายสีส้มกับสายสีเขียวเราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมตัดทิ้งเลย ก็จะเหลือแค่สาย2เส้นนะครับก็คือสีน้ำเงินกับสีขาว คาดว่าสีขาวนี่ก็คือบวกนะครับสีน้ำเงินก็คือลบ เดี๋ยวเราจะเอาตัวขั้วตรงเนี้ยไปเสียบกับช่อง USB ซึ่งที่ผมมีตอนนี้ใกล้มือที่สุดก็จะเป็นช่อง USB ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองวัดไฟกันว่ามันได้กี่โวลต์นะครับซึ่งถ้าขั้วสายถูกต้องก็จะน่าจะได้ประมาณ5โวลต์แล้วเดี๋ยวเอาไปเชื่อมต่อกับตัวพัดลมตัวนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเสียบแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมเสียบมาแล้วนะครับ ก็ระวังอย่าให้สายมันช็อตกันนะครับเดี๋ยววงจรไฟฟ้าในโน้ตบุ๊กมันจะเสียนะฮะ ตัวนี้ผมมีมัลติมิเตอร์ผมตั้งย่านของ DC ไว้นะครับ ขั้วแดงใส่ ตรงนี้ขั้วดำใส่ตรงนี้ เนี่ยฮะสังเกตเห็นไฟขึ้นนะครับถูกต้องนะครับ5โวลต์กว่าก็ประมาณนี้แหละ ไฟของ USB ก็จะขึ้นประมาณนี้ก็แสดงว่า2สายนี้เราถูกต้องละ ขาวคือบวกน้ำเงินคือลบเดี๋ยวเรามาแกะตัวพัดลมแล้วก็เอาไปบัดกรีกัน ก่อนที่จะแกะนี่เดี๋ยวเราต้องเอาตัวถ่านออกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถ่านมือสองก็แกะออกมาจากโน้ตบุ๊กก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าระยะเวลาในการใช้งานมันอาจจะสั้นกว่าซื้อใหม่นะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวในโปรเจกต์นี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ถ่านตัวนี้เดี๋ยวเราจะต่อตรงเลยนะครับ ซึ่งเราจะเลือกต่อจากช่อง USB นะครับซึ่งเป็นไฟ5โวลต์เราจะไม่ต่อจากตรงขั้วของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้มันใช้ไฟแค่ 3.7 โวลต์ ก็เอาเป็นลักษณะของการเสียบขั้ว USB เลยแล้วกันเพราะว่าตัวนี้มันเสียอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไม่ใช้เดี๋ยวอาจจะต้องถอดออกหรือว่าหาเจาะรูเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง อันดับแรกเดี๋ยวมาแกะน็อตก่อน แกะมาแล้วดูแล้วข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว charger บวกกับตัวควบคุมรอบนะฮะ ก็เป็นตัวปรับไฟ แต่เดี๋ยวเราแกะมาดูตัว ขั้ว USB กันว่าตรงไหนบวกตรงไหนลบนะครับเราจะได้ต่อตรงกันเข้าไปตรงนั้นได้เลย ครับหลังจากที่เราได้แกะบอร์ด control มันมาแล้วนะฮะก็จะสังเกตได้ว่าไอตัวช่องเสียบไมโคร USB ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็วิธีหา ขั้วว่าตรงไหนบวกตรงไหนลบนะฮะก็เท่าที่ไปหาบนอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าถ้าเราหันหลังให้กับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับตัวขั้ว หันหลังให้มันอย่างนี้นะครับก็ตัวทางขวามือตัวนี้เนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวขั้วบวกนะครับแล้วก็ตัวซ้ายสุด ขาซ้ายสุดก็จะเป็นขั้วลบ ก็ขามันจะมีอยู่5ขาแต่ว่าตัวนี้สังเกตว่ามันใช้แค่2ขาเองนะฮะ ในรูปในคลิปนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันเล็กมากตัวนี้ผมต่อผ่านแว่นขยายอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเห็นนะฮะ ก็วิธีของผมก็คือว่าเดี๋ยวผมจะขูดตรงนี้เนี่ย ขูดตรงนี้ซึ่งมันต่อกับขาที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ5โวลต์ก็จะขูดตรงนี้แล้วก็บัดกรีตรงนี้แทนที่จะมาบัดกรีตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าบัดกรีตรงนี้มันจะเกิดความเสี่ยงว่าเราอาจจะไปบัดกรีช็อตกับขาอื่นได้เพราะว่ามันเล็กมาก ขามันชิดกันมากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะขูดตรงนี้แทนส่วนขั้วลบเดี๋ยวผมก็จะหา เอาตำแหน่งน่าจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งขั้วลบของสายใดสายหนึ่งที่เป็นขั้วลบนี่นะครับเพราะว่าในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่แล้วขั้วลบมันถึงกันหมด จ้ำจุดไหนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขูดตรงนี้แล้วกันแล้วก็บัดกรี ก่อนที่เราจะบัดกรีเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดหาตำแหน่งในการล็อกสายก่อนนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าตอนนี้ที่เราใช้สายเมาส์เนี่ยนี่เนี่ยผมว่ามีข้อดีประโยชน์ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นบ่าล็อกของเมาส์เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เอาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าสายมันถึงตรงนี้พอดีเลยที่ผมจะต้องการบัดกรีนะครับ ก็สายมันพอดีเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาคัตเตอร์บากเข้าไปตรงนี้หน่อยนึงให้มันลงร่องตรงล็อกตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราประกบตัวของฝาข้างบนตัวนี้ ประกบลงไปปุ๊บแล้วมันจะล็อกจะไม่หลุดนะเวลาดึงไปดึงมาใช้งานน่าจะไม่หลุด ดีกว่าที่เราจะมาเจาะรูข้างหลังแล้วก็สอดสายเข้าไปนะผมว่าโอกาสที่เราจะดึงหลุดอ่ะอันนี้มีมาก ก็เมื่อกี้ที่เราวัดนะครับสายขาวเป็นบวกนะครับแล้วก็สายน้ำเงินเป็นลบ ก็ต่อให้ถูกต้องด้วยนะครับ ผมจะบัดกรีสายบวกเข้าไปตรงนี้ โอเค แต้มนิดเดียวก็พอนะครับ ส่วนสายลบ ที่เป็นสายน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะจ้ำกับขาลบที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นขั้วลบของสายสีดำตรงนี้เลย นะครับสายสีดำเส้นนี้ จะเป็นขั้วลบเส้นนี้ ตอนนี้เราก็บัดกรีเรียบร้อยนะครับ ด้านบนตรงนี้ ก็เป็นสายบวกที่เชื่อมต่อกับขาบวกของตัว Micro USB ตัวนี้ ส่วนสายลบตัวนี้ก็จะเชื่อมกับขั้วลบในวงจรของตัวนี้ ลองเลยดีกว่า ก่อนลองก็ใส่ตรงนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวควบคุมรอบ ตอนนี้ผมก็ได้เสียบสาย USB เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ตอนนี้มีไฟเลี้ยงมาละ เป็นไฟสีเขียว ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวควบคุมรอบดูว่าพัดลมมันหมุนเปล่า ใช้งานได้ โอเคเลยนะฮะ ไม่ช็อต ไม่น่าจะช็อตแหละ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา เย็นเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวประกอบให้ สำเร็จแล้วก็เดี๋ยวมาลองกันอีกทีนึง โอเคครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยสำหรับงาน DIY ใช้สายเมาส์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายเมาส์มาแทนสายชาร์จ USB ซึ่งหัวเสียบตรงนี้ครับ มันเสียก็เลิกใช้ไป ตรงนี้ผมได้เสียบ ตัว USB เข้ากับช่อง USB ของโน้ตบุ๊กละ ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับเนี่ยพัดลมหมุน ก็ซึ่งไม่ได้ใส่ถ่านตัวนี้เลย นะ ก็ตอนนี้ผมใช้พอร์ตของ USB ของโน้ตบุ๊กอยู่ มันจ่ายกระแสได้ไม่เยอะนะครับ ลมมันก็จะไม่แรง ลมมันจะไม่แรงเท่าอะแดปเตอร์ชาร์จที่ชาร์จมือถือนะครับ ตัวนั้นจะจ่ายกระแสได้เยอะกว่า ลมก็น่าจะแรงกับตัวนี้ นะฮะ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เจอตอนนี้ก็คือว่า หากว่าเรามีตัวถ่านนะครับ แล้วมันสามารถใช้ได้เราก็จะสามารถเอามา เป็นเครื่องชาร์จถ่านได้นะครับเนี่ยจะสังเกตว่าไฟตรงนี้เปลี่ยนสถานะนะฮะ ตอนนี้เริ่มชาร์จละเป็นสีแดง นี่เป็นสีแดง ถ้าไม่มีถ่านเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว เพราะว่าไฟตรงนี้มันไม่ได้เริ่มชาร์จตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ไปเลยแล้วกันนะฮะ ตัวสาย USB ของเมาส์เนี่ยครับ สายไฟมันเส้นใหญ่รองรับกระแสได้นะครับ ตัวนี้เท่าที่อ่านสเปคดูแล้วมันกินกระแสแค่ 0.5 แอมป์เอง กินไม่เยอะครับ สายเมาส์ตัวนี้จ่ายไฟได้สบายอยู่แล้วแหละ ทีนี้ความเร็วความช้าของพัดลมเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตัวต้นกำลังเนี่ย อย่างเช่นอะแดปเตอร์ชาร์จของพวกมือถืออย่างเงี้ยก็น่าจะจ่ายไฟได้ดีกว่าตัวช่องเสียบของ USB นะฮะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียแล้วกันสำหรับคนที่มีอุปกรณ์แบบนี้นะฮะ แล้วก็อยากจะเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะฮะ ฝากให้เป็นไอเดีย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ